ครับ สวัสดีครับ เช้านี้ก็มาแต่งสาวให้บักเขือครับ บักเขือก็อายุตอนนี้ได้ 4 อาทิตย์แล้วครับ เกือบจะถึงเดือนแล้ว ก็ปลูกอยู่นี่ก็อยู่ประมาณ 2 งานเศษๆครับ เกือบๆ 3 งานครับ นี่ก็สิมาแต่งสาวครับ แต่งสาวให้มะเขือครับ วิธีการแต่งสาวก็ครับ เป็นการตัดใบครับ ตัดใบช่วงล่างครับ แต่งใบอย่าให้ช่วงล่างมันรก ช่วงล่างมันถ้ามันรกหลายมันก็บ่โล่งบ่โปร่งครับ มันสิมีแมงมีหยังมาเจาะมากินครับ ครับ มาเราเอามาเริ่มเลยครับ การแต่งสาวก็คือตัดใบล่างๆออกนะครับ ใบล่างๆที่มันใบใหญ่ๆครับ ครับ ตัดเลยครับ ส่วนอุปกรณ์ในการตัดก็จะมีนี่ครับ เป็นกรรไกรตัด ตัดแต่งกิ่งครับ ตัดออกเลยครับ แต่งให้ข้างล่างมันโล่งมันโปร่งเลยครับ ครับมีหญ้ามีหยังก็เอาออกนำนะครับ นี่ปลูกเป็นระบบน้ำหยดนะครับ เป็นระบบน้ำหยด แล้วก็ปลูกก็คลุมด้วยฟางครับ ฟางข้าวครับตัดออกเลยครับ นี่ครับ ตัดขึ้นมาอีกยอดหนึ่งเหลือประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะช่วงยอดมาเลยครับ ช่วงโคนเขาตัดออกหมดเลยครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ ใบ นี่ครับ ตัวนี้มีลูกแล้วครับ กิ่งนี่มีลูกแล้วครับ ติดลูกแล้วก็อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าสิได้เก็บแล้วครับ ลูกมีลูกหนึ่งแล้วครับตัดออกเลยครับ บ่ต้องเสียดายครับ เดี๋ยวมันเกิดมาใหม่ละใบครับ ครับใบล่างๆตัดออกเลยครับ เหลือแต่ช่วงยอดมัน นี่ครับ ครับต้นนี้ก็สิ ประมาณนี้ครับ ตัดเสร็จแล้วครับต้นนี้มันก็จะโปร่ง โล่งครับอากาศถ่ายเทดี ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ครับเดี๋ยวผม ตัดเบิ่งต้นที่สองเลยครับ ครับต้นที่สองนี่ครับก่อนตัดครับ ข้างล่างมันจะหนาครับ หนาแน่น แสงก็สิบ่โปร่งปานใดครับ เราเริ่มตัดเลยครับ ครับกิ่งนี้ก็มีลูกคือกันครับ อายุบ่ทันได้ถึงเดือนดีครับ เริ่มสิติดลูกแล้วครับ ใกล้สิได้ผลผลิตแล้วครับ อาทิตย์หน้าก็สิน่าจะลูกจะใหญ่แล้วครับ ครับมาตัดทางนี้ครับ โอ้ต้นนี้ติดหลายแล้วครับติดหลายหน่วยแล้วครับ มีหน่วยแทบทุกกิ่งแล้วครับต้นนี้ ครับต้นนี้เราก็สิตัดไว้ ซ้ำนี้ครับ ครับช่วงล่างมันจะโปร่งครับ อากาศถ่ายเทดีแสงก็จะเข้ามา ถูกลำต้นถูก มันก็จะปรุงอาหารได้ดีกว่ากันครับ ครับ ต้นนี้ก็ตัดแค่นี้ครับ ครับเบิ่งต้นต่อไปครับ ครับต้นนี้ ก็ประมาณนี้ครับต้นน้อย ครับต้นต่อไปครับ ประโยชน์ของการ เฮ็ด สาวให้มะเขือก็คือมันจะเฮ็ดให้ลูกดกนะครับ ลูกดกลูกติดดี เป็นเทคนิคแบบง่ายๆครับ มาตัดใบแต่งใบ ตัดใบออกครับ ทรงพุ่มมันก็สิงามดีครับ เอามาแต่งเรื่อยๆนะครับ มันใบที่หนาๆ เราก็สามารถที่จะตัดออกได้เลยครับ ครับ ตัดแล้วมันก็เบิ่งโล่งเบิ่งโปร่งดีครับ เอาครับ เดี๋ยวส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจั่งใดมันมีลูกมีหน่วยติดกันจั่งใด เดี๋ยวมาสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ครับ สวัสดีครับ